ทำ3สิ่งนี้นะคะ คุณจะได้ไปนั่งในใจเขาค่ะทำให้เขานะคะรู้สึกตกหลุมรักคุณตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเอง ข้อแรกเลยมีความมุ่งมั่นค่ะ ความมุ่งมั่นเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญ เพราะแสดงให้เห็นว่าคุณมีความมุ่งมั่นในความสัมพันธ์นี้จริงๆ แล้วคุณก็จริงใจมีเขาแค่คนเดียวค่ะ ข้อที่2นะคะ คุณสามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเขาได้ทำให้เขารู้สึกอยากทำสิ่งดีๆ อยากเป็นคนดีมากขึ้นในทุกๆวันค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ motivation เขาแล้วก็คอยขับเคลื่อนเขา ผู้ชายนะคะที่ได้คู่ที่ดี จะต้องเป็นผู้หญิงที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับเขาได้ ยิ่งคุณสามารถทำได้นะ แฟนของคุณค่ะ เขาจะค้นพบตัวเองแล้วจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สเต็ปถัดไปข้อที่ 3 ค่ะ แสดงความชื่นชมค่ะ ชื่นชมในสิ่งที่เขาทำได้ดี และอยู่เคียงข้างเขานะคะทำแค่ 3 สิ่งนี้ค่ะ คุณก็สามารถที่จะไปนั่งในใจเขา และทำให้เขาตกหลุมรักคุณตลอด 24 ชั่วโมงได้ค่ะ หลายคนบอกว่าโค้ชเชมค่ะสิ่งนี้ทำได้อยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าเราจะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษกับหนุ่มฝรั่ง หรือเราอยากจะมีแฟนต่างชาติแต่ภาษาอังกฤษไม่ได้เลย มีอะไรช่วยแนะนำไหมคะ โค้ชเอมมีหนังสือนะคะ เป็นหนังสือ e-book นะ เป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่คุณสามารถที่จะเรียนผ่านมือถือของคุณได้เลย ไปไหนคุณสามารถที่จะพกไปได้นะคะ คุณสามารถอ่านได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่คุณสะดวกเนาะ เล่มแรกจะเป็นเล่มสีเหลืองนี้นะคะ เล่มสีเหลืองนี้ก็คือจะเป็นเล่มที่เป็นพื้นฐานสำหรับคนที่ฉันไม่ได้เลยภาษาอังกฤษเนี่ย ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ฉันไม่รู้ว่าฉันจะสื่อสารยังไง ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำให้คนที่ฉันคุยด้วยหรือหนุ่มต่างชาติอ่ะเข้าใจฉันได้ยังไง อันดับแรกคุณต้องเข้าใจพื้นฐานภาษาอังกฤษก่อน ถ้าสมมติว่าฐานคุณไม่แน่น คุณไม่เข้าใจภาษาอังกฤษนะ มันยากที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ ในนี้จะเป็นพื้นฐานภาษาอังกฤษนะ ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็เป็นจุดที่สำคัญที่คุณสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งมันครอบคลุมมากๆนะคะ คุณสามารถที่จะไปต่อยอดได้เนาะ แล้วอีกเล่มหนึ่งเป็นเล่มที่2นะคะ เล่มที่2นี้นะคะก็คือเป็นหนังสือที่ฝึกอ่าน การที่คุณจะเก่งภาษาอังกฤษได้ คุณต้องอ่านหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วเล่มนี้โค้ชเชมคัดสรรเป็นพิเศษเหมาะสำหรับเลเวลที่ 1 2 3 นะคะ ซึ่งคุณจะรู้ได้เลยว่าทำไมคุณถึงไม่ได้ภาษาอังกฤษ ในเนื้อหาเล่มนี้จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย แต่เป็นภาษาอังกฤษที่ง่าย ๆนะคะ มันจะเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่อยากจะพัฒนาตัวเองให้เก่งภาษาอังกฤษนะคะ แล้วเขาก็จะรู้วิธีการเรียนภาษาอังกฤษจากครูของเขาที่ถ่ายทอดให้กับเขานั่นเอง คุณสามารถที่จะเข้าไปอ่านได้ในนั้น แล้วกระบวนการถ่ายทอดนั้นโค้ชจะบอกเลยว่ามันแพงมากๆเลยนะ ถ้าคุณรู้ขั้นตอนนี้คุณจะต่อยอดภาษาที่ 3 4 5 ได้แบบง่ายๆ เพียงแค่คุณรู้เทคนิคนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไทย คุณก็สามารถที่จะสื่อสารกับต่างชาติที่เป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ ดังนั้นถ้าใครสนใจ 2 เล่มนี้โค้ชเอมให้พิเศษนะ เข้ามาสอบถามโค้ชเอมได้เลยนะคะ ที่ @ชะเอมนะคะ แล้วเราเจอกันขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ